ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรณ์หนูขาวเช่นเคยนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้จับตาไปที่ปัญหาระบบการศึกษาของไทยค่ะคุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวไกลขนาดไหนนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาส่วนใหญ่หลายคนนึกไม่ถึงนั่นก็คือการสร้างวัฒนธรรมให้คนไทยทุกคนรักและสนุกสนานไปกับการเรียนรู้ค่ะมีตัวอย่างให้เห็นค่อนข้างเยอะนะคะที่หลายๆคนไม่ได้เข้าโรงเรียนเรียนน้อยแต่ด้วยนิสัยในเรื่องของการเรียนรู้ทำให้สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะซึ่งนิสัยการรักการเรียนรู้ควรบ่มเพาะตั้งแต่ในวัยเด็กตั้งแต่ระดับอนุบาลไปเลยนะคะไปจนถึงประถมศึกษาแต่ว่าการศึกษาบ้านเราในปัจจุบันกลับเรียกได้ว่ายัดเยียดความรู้จนแน่นมากนะคะทำให้เกิดความน่าเบื่อสร้างเป็นนิสัยให้กับเด็กๆนักเรียนเบื่อที่จะเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะสำหรับระดับมัธยมสายสามัญประเทศไทยนะคะก็จะเน้นหลักสูตรที่จะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยทางที่ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จบออกไปทำงานสายวิชาชีพในขณะที่มีสถาบันการศึกษาระดับปริญญาตรีมากกว่า หนึ่งร้อย สถาบันส่งผลให้มีปริมาณบัณฑิตจบออกมามากเกินความต้องการส่งผลให้บุคคลมีวุฒิการศึกษาสูงกว่างานที่ทำบุคคลเหล่านี้ต้องเสียเวลาเรียนเพียงเพื่อที่จะจบมาทำงานที่ต้องการวุฒิระดับน้อยกว่าถือเป็นการสูญเสียทางเศรษฐกิจของชาติอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าประเทศของเราตั้งธงไปในทางอุตสาหกรรมจะต้องสร้างช่างฝีมือระดับปฏิบัติงานเป็นจำนวนมากแต่ขณะนี้ประเทศไทยขาดแคลนช่างฝีมือที่มีคุณภาพในทุกวิชาชีพปัญหานี้ถูกซ้ำเติมด้วยการลดจำนวนลงของสถาบันอาชีวศึกษาที่ยกระดับขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยไปสร้างปัญหาให้กับผู้จบปริญญาตรีล้นประเทศอยู่แล้วอีกต่อหนึ่งค่ะดังนั้นจึงควรมีการพัฒนาสถาบันอาชีวศึกษาทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพรวมทั้งด้านรายได้ให้กับผู้จบการศึกษาด้วยนะคะ การศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาหรือว่าปริญญาโทต่อไปถึงปริญญาเอกจากนี้ไปก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่สร้างวิชาการขึ้นเองไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศส่วนการศึกษาของพระเณรหลายแสนคนนั้นก็ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะเหมือนกับรัฐไม่ค่อยสนใจทั้งที่พระเณรเป็นผู้สอนประชาชนได้เป็นอย่างดีนะคะต้องฉลาดรอบรู้กว่าประชาชนทั่วไปซะอีกถ้าจะพูดถึงปัญหาในเรื่องของระบบการศึกษาของไทยต้องยอมรับว่ามีหลายเรื่องที่เป็นปัญหายืดเยื้อเรื้อรังมายาวนานจะมีการแก้ปัญหานี้อย่างไรและจะมีการพัฒนาระบบการศึกษาของไทยอย่างไรต่อไปในอนาคตฮาร์ดคอข่าวของเราในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการสดในรายการฮาร์ดคอข่าวช่วงหน้าค่ะ
คือการศึกษาเนี่ย รัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีเป้าหมายสองประการ ระดับโรงเรียนเนี่ยจะ ทำการศึกษาที่มีคุณภาพ ให้กับทุกคนทุกที่ทั่วประเทศไทย ระดับอุดมศึกษา อาชีวะ จะปั้นให้ทุกคนรู้จริง นะฮะคิดเป็นทำเป็นเรียกว่าเป็นมืออาชีพ นี่คือเป้าหมายแล้วก็จะมีแผนการต่างๆทำไปเช่น จัดหาคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต ปรับปรุงคุณภาพหลักสูตรปรับปรุงฐานะความเป็นอยู่ของครูให้ครูเป็นหนี้น้อยลงนะฮะ จัดให้นักเรียนอาชีวะนักศึกษามหาลัยเนี่ย สามารถ มีจินตนาการมีความคิดเห็นมากขึ้น ให้ครูเนี่ยลดภาระเรื่องของการ เขียนรายงานเขียน report ลง แล้วก็ให้สามารถที่จะ มามุ่งเน้นเรื่องของการเรียนการสอนมากขึ้น
การปรับคณะรัฐมนตรีรอบนี้มีหลายกระทรวงที่ถูกจับตา หนึ่งในนั้นคือกระทรวงศึกษาธิการ หัวใจสำคัญของการพัฒนาชาติ วันนี้พรรคเพื่อไทยส่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชาติธาดาธำรงเวชมือเศรษฐกิจของพรรคให้ก้าวเข้ามากุมบังเหียนแทนวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุล รัฐมนตรีใหม่เดินหน้าประกาศภารกิจด่วน เร่งสางปัญหาหนี้สินครู คลอดบัตรเพื่อซื้อสินค้าทางการศึกษาแทนการใช้เงินสดเอาจริงในการรื้อระบบการจ่ายแปะเจี๊ยะมะเร็งร้ายที่เกาะกินวงการศึกษาไทยมายาวนาน และไม่ลืมที่จะสานต่อนโยบายที่เป็นจุดขายของรัฐบาล คือการแจกแท็บเล็ต พี ซี ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ท่ามกลางเสียงคัดค้านของนักวิชาการที่บอกว่าเป็นนโยบายที่สิ้นเปลืองงบประมาณมหาศาล โดยที่ไม่จำเป็น หลังจากนี้ต้องจับตามองนโยบายของรัฐมนตรีคนใหม่ว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร การศึกษาของชาติจะก้าวไปในทิศทางไหน กับศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชาติธาดาธำรงเวช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงเรื่องของระบบการศึกษาของไทยก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีปัญหาหลายอย่างที่เป็นปัญหายืดเยื้อยาวนานเรื้อรังนะคะมีหลายนโยบายเดินหน้าไปแล้วเริ่มต้นไปแล้วแต่ยังไม่ได้ถึงจุดหมายปลายทางวันนี้นะคะเราจะมาขยายประเด็นและเจาะลึกถึงระบบการศึกษาของไทยนะคะว่าจะมีแนวทางในการพัฒนาระบบการศึกษาของไทยอย่างไรหลังจากนี้ไปรายการฮาร์ดคอข่าวของเราในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีเข้าทำงานที่กระทรวงวันแรกนะคะ
ครับ
นั่งรถเมล์ไปด้วยนะคะ
ไปครับ
ทำไมคะท่านคะ
ก็ผมเคยรับทุนการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เอ่อเรียนป สี่
โอ้โหค่ะ
แล้วก็ป ห้า เนี่ยอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนวัดทองสารงามอยู่ ภาษีเจริญเนี่ยนะฮะ ก็พาขึ้นรถเมล์ไป
ค่ะ
ไปรับทุนปีละสองหนน่ะ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งได้สี่ร้อยบาทมั้งตอนนั้นเยอะมากนะ ประมาณสัก ห้าสิบปีที่แล้ว
ห้าสิบปีที่แล้วรำลึกความหลังใช่ไหมคะนั่งรถเมล์จะนั่งอีกไหมคะ
อ่าแต่ตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบตังค์นะฮะ
<laughs> แล้วจะนั่งอีกไหมคะ
ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็ก็จะทำฮะความจริงก็เคยเป็นกระเป๋ารถเมล์
ค่ะ ค่ะ เห็นบรรยากาศน้องๆนักเรียนเดินทางไปทำไปโรงเรียนกันตอนเช้าไหมคะเมื่อเช้า
ครับ ก็เห็นนะฮะเห็นหลายที่ฮะก็ผ่านศึกษานารีผ่านสตรีวิทย์เนี่ยฮะ
ค่ะ
เจออาจารย์ ผู้อำนวยการสตรีวิทย์มาเจอที่ป้ายรถเมล์ด้วย
ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะ พอท่านสุชาติมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีคำถามตั้งแต่เริ่มต้นว่าเคยทำแต่เรื่องของเศรษฐกิจหรือเปล่า เป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์ อย่างข่าวของเราก็พูดถึงเลยว่าเป็นมือเศรษฐกิจของทางพรรคเพื่อไทย แล้วมาทำงานในเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการ ท่านต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนยังไงไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็น ผู้หนึ่งที่เป็นคนวาง ปรัชญาความคิดของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
และผมก็เป็นประธานการเขียนนโยบายทุกกระทรวงฮะ
ค่ะ
ไอ้ที่เป็นแผ่นที่ได้มาเนี่ยก็เป็นนโยบายที่ได้เขียนมา
ค่ะ
ของกระทรวงศึกษา
หมายความว่าไม่มีปัญหาสำหรับการเดินหน้า
ไม่มีปัญหา
เรื่องของระบบการศึกษาของไทย
ไม่มีปัญหา
ดังนั้นแก้ไขปัญหาเดินหน้าเรื่องอะไรก่อนดีคะ แน่นอนมันมีหลายเรื่องนะคะท่านรัฐมนตรี
ก็ที่ที่เมื่อกี้ขึ้น introduction ไปใช้ได้ยังไงนั่น
หลายเรื่องนะคะ หลายเรื่องเลยนะคะงั้นต้องถามถึงเรื่องแท็บเล็ตก่อนค่ะ
ครับ
แน่นอนตอนนี้รอคอยกันอยู่เริ่มเดินหน้าไปแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุดหมายนะคะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
แท็บแท็บเล็ตก็จะมีการจัดซื้อ จี ทู จี จากประเทศจีน
ค่ะ
ให้เพียงพออาจจะ แปดแสน กว่าถึง เก้าแสน เครื่อง
ค่ะ
แล้วก็ใส่ ข้อมูลใส่ ใส่ใส่โปรแกรมลงไปนะที่เรียนเป็นหนังสือ ปีหนึ่งปีสอง ไม่ใช่ปหนึ่งปสองเนี่ยนะฮะแล้วก็มีรายวิชาห้าสาขาวิชา
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าที่จะกระจายให้นักศึกษาปหนึ่งส่วนใหญ่ได้ประมาณ เมษาพฤษภา
เมษาพฤษภาปีนี้นะคะ
ก็เพราะว่าจะเปิดปหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าปหนึ่งปสองเด็กไปไหมคะ เหมาะหรือยังคะใช้แท็บเล็ต
ก็นั่นเป็นความคิดของหลายคนเหมือนกันก็ผมก็ได้ฟังฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะ ลองทดลองดูก่อน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่เหมาะก็เดี๋ยวค่อยมาปรับเปลี่ยนกัน
ว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่ตอนนี้เป็นนโยบายรัฐบาล
ค่ะ ใช้งบประมาณสิ้นเปลืองเกินไปไหมคะสำหรับการแจกแท็บเล็ต
สองพันล้านก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรผมว่าไปซื้ออาวุธมันแพงกว่านี้เยอะ
<laughs> ค่ะ
ผมจริงๆแล้วก็อยากฝาก ทางช่องห้ารู้สึกท่านผบทบนี่ก็เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกันนะ
เรียนรุ่นเดียวกันกับท่านสุชาตินะคะ
อ้าว อยู่วัดนนนรเดชเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวไปขอเงินบางส่วนมานี่ก็ซื้อแท็บเล็ตได้ทุกปอเลยล่ะ
ค่ะ ก็เริ่มต้นเหมือนเดิมก็คือจะไม่ปรับเปลี่ยนลองดูก่อนจากปหนึ่งก่อน ถ้าหากว่าเด็กเกินไปหรืออะไรเกินไปอาจจะมีการแก้ทีหลัง
ก็อาจจะปรับได้เดี๋ยวก็ไปดูแต่ผมเชื่อว่าไม่เด็กกันไปฮะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็สามารถเข้าถึง
ค่ะ
สื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้หมด
ค่ะแล้วคุณครูล่ะคะคุณครูที่จะมาสอนเด็ก
ครูก็จะมีการอบรมก็มันก็ดูไม่วิธีการเปิดเครื่องทำยังไงอะไรต่างๆ
ๆค่ะ
เครื่องนี้ก็จะให้เด็กยืมไปที่บ้านเลยนะ
ค่ะ
ปีหนึ่งมาต่อที
ค่ะก็คือเป็นโรงเรียนนำร่องก่อน
ไม่ไม่ทุกทุกที่แหละฮะทุกที่เท่าที่สามารถทำได้แต่บางที่ก็ยัง
ทุกที่เลย ค่ะ
ไม่มีไฟก็มีบางที่มีนักเรียนน้อยเนี่ย
ค่ะจะทำยังไงคะ
ก็อันนั้นบางนักเรียนบางที่มีแค่ ไม่ถึงสิบคน
ค่ะ
รู้สึกประมาณ สองพัน โรงเรียนน่ะ
ค่ะ
ไม่มีไฟประมาณยี่สิบกว่าโรงเรียนในนี้ก็อาจจะ โยกย้ายนักเรียนมาที่ที่ ที่โรงเรียนที่ดีกว่า
ค่ะพอพูดถึงเรื่องของระบบการศึกษาเราได้ยินบ่อยครั้งนะคะว่าถ้าเกิดจะปฏิรูปเรื่องของระบบการศึกษาต้องปฏิรูปครูก่อนตรงนี้ท่านรัฐมนตรีมองยังไงคะ
ปฏิรูปหลักสูตรนะฮะปฏิรูปกรอบคิดนะฮะ
ค่ะ
ก่อนคือกรอบคิดของเราเนี่ย เป็นกรอบคิด ควบคุมคน ส่วนใหญ่กรอบคิดตะวันออกก็อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเด็กทำนู่นทำนี่ทำไม่ได้ทั้งหมดเลยเป็นพ่อแม่เป็นคนสั่งแต่ว่าพ่อแม่อายุเท่าไหร่บอกหกสิบแล้วคุณสั่งคนอายุยี่สิบให้ทำเงี้ยคนอายุยี่สิบถ้าทำตามคุณคุณก็สังคมไม่มีวันพัฒนา
ค่ะ
นะก็อาจจะยังนุ่งโจงกระเบนกันอยู่นะท่านนั้นเพราะนั้นผมก็อยากจะเสนอให้มีอิสรภาพหน่อยมีเสรีภาพหน่อยนะครับมีความก็เรียกว่ามีความเท่าเทียมกัน
ค่ะ ค่ะ
ในในข้อมูลข่าวสารหน่อย
ค่ะ
ให้เขาคิดหน่อยนะบางทีเราอาจจะคิดได้ดีกว่า
ค่ะ
กว่ารุ่นก่อนๆก็ได้ประเทศพัฒนามาเป็นเพราะว่าปล่อยให้
ค่ะ
ให้นักเรียนมีจินตนาการนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งสำคัญกว่าความรู้นี่คือประโยคไอน์สไตน์
ค่ะ ค่ะนี่คือเราเน้นให้นักเรียนมีจินตนาการ
อยากให้มีฮะคือคือแท็บเล็ตนี้ก็จะเข้า เอ่อเข้าอินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ
แต่นี่ในสิ่งที่ไม่อยากให้เด็กดูไม่อยากให้ผู้ใหญ่ดูก็กระทรวง ไอ ซี ที ก็ไปบล็อกไว้
ค่ะจากเรื่องของอย่างที่บอกไว้เรื่องของคุณครูล่ะฮะคุณครูเขาก็มีปัญหากันเยอะคุณครูมีปัญหาอาจจะไม่มีกำลังใจมาสอนนักเรียนมีปัญหาหรือเปล่า
ก็จะแก้ไขปัญหาหนี้สินครู
แก้ไขยังไงดีคะมันเป็นปัญหา
ก็ลดรายจ่าย
ยาวนานเรื้อรังนะคะ
ไม่ใช่ครูอย่างเดียวมีหนี้สินนะทุกคนมีหนี้สินหมดลดรายจ่ายก่อนฮะ
ค่ะ ค่ะรัฐมนตรีทุกท่านมาก็จะแก้ปัญหาหนี้สินครูท่านสุชาติคะแล้วจะแก้ได้ไหมคะ
อาจจะแก้ได้ไม่ได้มันปัญหาของเขานะผมเสนอวิธีการแก้
ยังไงคะ
แล้วคนที่ไปแล้วเขาไม่ยอมแก้เนี่ยเขาก็ต้องรับกรรมของผลของการเป็นหนี้เขาถูกไหม
<laughs> ค่ะ
เพราะเป็นการตัดสินใจของเขาเองเหมือนคนกินเหล้าเนี่ยเราก็เสนอวิธีการแก้ไขปัญหาการกินเหล้าเสร็จแล้วคุณไม่แก้เนี่ยผมจะไปบังคับคุณไม่ให้กินเหล้าได้ไงคุณก็ต้องรับกรรมของคุณไป
ค่ะ แก้ยังไงคะหนี้ครูหนี้สินครู
ก็ ก็มีมีทำบัญชี
ค่ะ
ลดรายจ่าย
ค่ะ
ทำบัญชีบอกเงินเดือนเงินเดือนสองคนสามีภรรยาไม่ได้น้อยนะสี่ห้าหมื่นบาทนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณมีรายจ่ายเดือนละแสนเนี่ยคุณจะอยู่ได้ไงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ไปบอกทั้งฝ่ายที่ไป ชักจูงครูให้กู้เยอะๆเนี่ยไปบอกเขาเลิกเลิกสร้างในสิ่งเหล่านี้สักทีอยู่ใน
ค่ะ
paper ก็มีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปไปไปอบรมปฏิบัติธรรมหน่อยดีไหมนะ
ให้คุณครูไปปฏิบัติธรรม
ก็โดยไม่นับเป็นวันวัน
ไม่นับเป็นวันลาค่ะ
วันลา ก็จริงๆแล้วผมกราบเรียนท่านพระเดชพระคุณพระธรรมพระพรหมสิทธินายกนะฮะ
ค่ะ
วัดสะเกษเนี่ยท่านก็บอกทำอันนี้ดีมากเป็นว่าวัดมีทั่วประเทศไปอบรมแล้วเดี๋ยวก็จะดีขึ้นมาเองไอเราเทศเองนะเขาอาจจะไม่เชื่อนะ
ค่ะ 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 <laughs>
แต่ท่านพระพรหมเทศก็อาจจะเชื่อนะอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าครูศาสนาอื่นก็ไปตามศาสนาแต่ละคนแล้วจะรู้สึกโอ้จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรจ่ายนู่นไม่ควรจ่ายนี่ไม่ควรจ่ายนั่น
ค่ะ ค่ะ
นะไปงานส่งงานแต่งงานจ่ายไปทำไมเยอะๆหน้าใหญ่เลยเงินไม่มีไม่ต้องหน้าเล็กๆก็ได้ก็บอกทำตรงตรงนั้นทำเสร็จเรียบร้อยทำบัญชีดูสิโอ้ทำบัญชีใหม่โอ้ตอนนี้รายจ่ายลงเสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มรายได้เราจะมีโครงการอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ
เด็ก พี่น้องประชาชนที่อายุเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ยังไม่จบม หก เนี่ยให้มาเรียนต่อม หก เนี่ยโครงการ
ค่ะ
อาจจะปีปีกว่าเนี่ยก็จะเรียนจบม
ค่ะ
หก หมดมีหลักสูตรที่วัดตามสากลหมดนะเทียบโอนได้
ค่ะ ค่ะ
ครูก็มาสอนนี่ฮะ มาสอน
ค่ะ
นะ
อืม
คือคือเพิ่มรายได้เนี่ยไม่ใช่ว่าสอนสอนอยู่เย็นไปผัดก๋วยเตี๋ยวขาย <laughs> ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะแต่ให้ดูลดรายจ่ายแล้วขยายโอกาสสร้างโอกาสขึ้นมานะครับเรียนรู้ไอ้ไอ้ไอ้วิชาการสมัยใหม่คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเหล่านี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะสร้างรายได้ขึ้นมาได้
ค่ะ คุณครูก็ฝากความหวังไว้กับคุณครูสุชาติจะช่วยแก้ปัญหาหนี้สินให้
ก็ผมฝากความหวังนี้ในขณะเดียวกันฝากความหวังพี่น้องครูเนี่ยเท่าไหร่อ่ะเจ็ดแสนกว่าคนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ดูแลตัวเองด้วยดูแลความเหมาะสมเรียกว่า ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอ่ะ
อย่างพอเพียงนะคะ
ให้ให้ให้พอถ้าเป็นหนี้เยอะๆเนี่ยนะจะไปลดหนี้ลดยังไงอ่ะตัวเราสร้างหนี้ขนาดนั้นนะเราสร้างไปทำไมอ่ะใช่ไหมนี่คือคำถามอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราผ่านมาสองเรื่องแล้วค่ะ
แล้วก็นี่นี่ครูอีกอันหนึ่งก็คือไม่ต้องไปจ่าย
ค่ะ
จ่ายค่าอะไรเวลาจะเลื่อนวิทยาฐานะต้องไปจ่ายค่าสินบนเต็มไปหมดเนี่ยผมประกาศไม่ให้มีคอร์รัปชัน
ค่ะ ไม่มีเลยนะคะ
แล้วก็จะมีหน่วยงานตรวจสอบถ้ายังคอร์รัปชันกันอยู่เดี๋ยวเปิดอินเทอร์เน็ตมาฟ้องใส่ชื่อจริงมาจะส่งไปสอบสวนเลย
ค่ะ ค่ะผ่านไปสองเรื่องค่ะแท็บเล็ตเรื่องของหนี้สินครูแต่ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะคุณผู้ชมเรื่องของแปะเจียเรื้อรังยาวนานเรื่องของภาษาอังกฤษภาษาจีนจะมีการพัฒนาระบบการศึกษาของไทยยังไงเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะท่านรัฐมนตรีคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ ช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชนะคะเราจะมาคุยกันต่อค่ะถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบการศึกษาของไทยและมองไปข้างหน้านะคะถึงแนวทางในการพัฒนาระบบการศึกษาของไทยหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะคะขอพูดต่อเนื่องอีกหนึ่งปัญหาค่ะท่านรัฐมนตรีคะเรื่องของแปะเจี๊ยะได้ยินกันมานานมากนะคะ
คือ เรื่องนี้มันแยกระหว่างเงินคอร์รัปชันกับเงินบริจาคนะฮะ
ค่ะ
คือทุกทุกวันนี้เด็กทุกคนเนี่ยเข้าเรียนโรงเรียนได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะลูกคนจนเขาก็
ค่ะ
ไม่มีตังค์ที่จะไปบริจาคลูกคนที่มีสตางค์อยู่ข้างบ้าน แล้วโรงเรียนไม่มีอุปกรณ์เพราะกระทรวงศึกษาเนี่ยให้ไม่ไม่ไม่พอเขาก็บอกว่าจะทำ
ค่ะ
มีคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นมีอะไรต่างๆเนี่ยถ้าบริจาคมันก็เป็นสิ่งโอเค
ค่ะ
ถ้าถ้าตราบเท่าที่ไม่มีใครเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะฮะ
ค่ะ
แต่นี้ไอ้คำว่าแป๊ะเจี๊ยะเนี่ยบางทีทางผู้สื่อข่าวก็ลงเกินไปเพราะโรงเรียนเรียกเก็บเงินเขาไม่ได้เรียกเก็บเข้ากระเป๋านี่
ค่ะ ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนน่ะเขาได้รับเงินเดือนจากรัฐบาลอยู่แล้วเขาไม่ต้องกระตือรือร้นก็ได้
อืม ค่ะ
ก็ปล่อยโรงเรียนตามสภาพไปก็ได้เขาขึ้นมากระตือรือร้นก็ต้องดูในแง่ดีหน่อยแต่นี้ไม่ได้หมายความว่าพอมาบริจาคแล้วก็เอาคนมาใส่เข้าได้ให้มันแยกจากกันนะครับแล้วก็คนเนี่ยเข้าได้ตามโควต้าอยู่แล้วเนี่ยใกล้บ้านเขาเข้าได้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมมองไม่เห็นนะฮะว่าการบริจาคเพื่อการศึกษาจะเสียหายยังไง
ค่ะถ้า
แล้วผมยังบริจาคอยู่เลยทุกวันนี้
ค่ะ ถ้าบริจาคให้กับทางโรงเรียนแล้วให้เด็กสามารถเข้าเรียนได้ท่านรัฐมนตรีมองว่าไม่มีปัญหาตรงนี้
ไม่เด็กสามารถเข้าเรียนได้อยู่แล้วคือไม่ไม่ผมไม่ลิงก์กันผมไม่ลิงก์กันเด็กทั้งทั้งทั้งมีสตังค์ไม่มีสตังค์เข้าเรียนได้อยู่แล้ว
ค่ะ เข้าเรียนได้อยู่แล้วแต่ถ้าบริจาคให้กับโรงเรียน
แล้วถ้าคุณมีสตังค์แล้วลูกคุณเรียนอยู่แล้วโรงเรียนขาดอุปกรณ์คุณบริจาคก็ควรที่จะทำนะ
ค่ะแล้วมันจะต่างกับคำว่าแปะเจ๊ยังไงคะ
แต่เจ๊นี่หมายว่าไปเรียกเก็บใต้โต๊ะแล้วก็ไปให้เงินใครคนใดคนหนึ่งส่วนตัว
ส่วนตัวกับผู้บริหาร ค่ะแต่แบบนี้จะมีมาตรการป้องกันไหมคะ
และนี่ใครเรียกแป๊ะเจ๊ไปหมด
จะป้องกันยังไงดีไหมคะ
มันมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนี่ฮะเรียกเรียกใต้โต๊ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะควร
ก็ไปแจ้งตำรวจจับ
ควรจะมีโทษให้หนักกว่านี้ไหมคะให้เกรงกลัวให้กลัวกันไหมคะ
ก็ไปโทษตามที่ที่เขาว่ากันก็มีโทษอยู่แล้วไอ้การการคอร์รัปชันอะไรมีโทษอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะจะมีลงโทษทางวินัยทางครูทางผู้บริหารอะไรเป็นพิเศษไหมคะเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มันโทษวินัยมีถ้าไปเรียกเงินใต้โต๊ะก็มีโทษวินัยอยู่แล้วแต่โทษของบ้านเมืองอ่ะมันมีโทษตามกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะจะหมดไปไหมคะ ปัญหานี้
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ให้ให้สอบดูฮะคือผมเชื่อว่าบริจาคให้โรงเรียนเป็นสิ่งที่ควรจะทำ
ค่ะ
และคนที่มีเงินนะแม้ลูกไม่ได้เรียนก็ควรบริจาคด้วยเพื่อให้โรงเรียนจะได้พัฒนาเพราะงบกระทรวงศึกษาไม่พอไอ้ที่ไม่พอไปใช้งบอื่นๆเยอะอะใช่ไหมถ้าลดงบอื่นๆลงมาก็มาเพิ่มตรงนี้ก็ได้อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ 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 ค่ะแบบนี้สื่อสื่อคือต้องแยก
ไอ้จะจะหมดไปหรือไม่ก็ให้ให้ช่วยกันเป็นตรวจสอบดูแลแต่นี้ทุกวันเนี่ย
ค่ะ
มันแยกกันไม่ออกระหว่างเงินให้เพื่อการกุศลให้เด็กของเราเนี่ยมีชีวิตความมีอยู่มีมีเครื่องไม้เครื่องมือดีขึ้นกับเงินคอร์รัปชันเนี่ยแล้วสื่อก็ไปลงเรียกแป๊ะเจี๊ยหมดเลยแล้วมีบางคนบอกว่าจะขจัดแป๊ะเจี๊ยหมดเลยขจัดแล้ว
ค่ะ
แล้วโรงเรียนจะไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะผู้อำนวยการโรงเรียนก็มันต้องกระตือรือร้นว่าคุณไปเรียนแล้วแล้วมันจะดีกว่ายังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องแยกให้ออกแยกออกจากกัน
ผมอยากให้สื่อแยกกันเนี่ยผมก็ได้วันนี้พูดไปหลายครั้งแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปรวมกัน เลิกเขียนคำว่าแป๊ะเจี๊ยได้ไหมเอาคอร์รัปชันเห็นเห็น
<laughs> ค่ะ
กับเขาขอบริจาคเขาไม่ได้คอร์รัปชันเข้ากระเป๋าเขาเนี่ย
ค่ะ
แล้วคุณไม่ให้ก็ได้เนี่ยฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณเป็นคนรวยคุณก็ไม่ให้เห็นแก่ตัวเหมือนคนจนที่ไม่มีให้แล้วแต่รัฐบาลต้องจัดหามันจะทำได้ยังไงฮะ
ค่ะจากปัญหามองไปข้างหน้าค่ะ
นี่ในเมืองนอกเนี่ยผมอยู่ในอเมริกาในแคนาดาทุกคนบริจาคเข้าโรงเรียนเข้ามหาลัยเยอะแยะเป็นเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้การยกย่องเชิดชูว่าเป็นผู้ผู้ดีบางทีก็เรียนจบมาจากสถาบันนั้นก็ไปบริจาค
ค่ะ ค่ะ จากปัญหามองไปข้างหน้ากันหน่อยค่ะว่าหลังจากนี้จะเดินหน้าต่อไปพัฒนายังไงดีคะเช่นเรื่องของภาษาอย่างท่านรัฐมนตรีบอกว่านอกจากภาษาอังกฤษต้องภาษาจีนด้วย
ภาษาก็เอาเจ้าของภาษาที่อ่าภาษาเนี่ยเจ้าของภาษาเนี่ย พูดโดยธรรมชาติมาสอนหน่อย
ค่ะ
ภาษาจีนก็เจ้าของภาษาจีนมาสอนหน่อยให้มันเยอะๆขึ้นหรือคนไทยที่เก่งๆทั้งด้านนี้แล้วพัฒนาได้ดีก็มาสอน
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าปล่อยไปตามบุญตามกรรมอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะแต่ก็มีหลักเกณฑ์กำหนดเรื่องของการเอาชาวต่างชาติมาสอนภาษาอังกฤษ
หลักเกณฑ์ก็ลดหลักเกณฑ์ลงหมดทุกวันเนี่ยในในกระทรวงศึกษามีหลักเกณฑ์เต็มไปหมดเลยครูกว่าจะเลื่อนวิทยาฐานะได้ต้องไปจ้างทำวิจัยเอาไปส่งนายนายก็ไม่ได้อ่านแล้วก็เขียนกรอกรายงานประเมินผลผลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกทุกเดือนไอ้เวลาสอนเด็กดีๆไม่นับ
ค่ะ
ทุกคนก็ไปกรอกรายงานหมดเวลาเจ้านายมาก็วิ่งไปต้อนรับที่สนามบินเด็กเด็กไม่ต้องเรียนเงี้ยอันนี้ให้เปลี่ยนใหม่หมดได้ไหม
ค่ะ หมายความว่าท่านรัฐมนตรีจะเปลี่ยนหลักเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้
ให้ ก็ก็ได้บอกได้ได้เรียนเขาแล้วว่าให้เปลี่ยนได้ไหมให้ ให้ผู้ผู้เรียนอ่ะผู้ผู้เรียนเป็นผู้ประเมิน
ค่ะ
เด็กประเมินผู้ปกครองประเมินคนคนในสภาพแวดล้อมประเมินนายประเมินสักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมแล้วเวลาประเมินห้ามใช้ดุลพินิจได้ไหม
ค่ะ
คือกรอกไปเลยหนึ่งสองสามสี่ขึ้นจอคอมพิวเตอร์เลยคุณได้กี่คะแนนใช่ไหมอย่างนี้เนี่ยครูก็จะไม่ถูกเรียกร้องเงินทอง
ค่ะ ค่ะ
เงินทองเวลาย้ายที่ย้ายตำแหน่งไม่ต้องวิ่งเต้นครูขึ้นที่นะยกตัวอย่างเช่นผมอยากให้กรอกไปเลยฮะ
ค่ะ
ว่าอยู่ที่ตรังอยากมาโคราชเนี่ยอยู่ห้าปีได้คะแนนเยอะ
ค่ะ
อยู่ปีเดียวก็คะแนนตรงนี้น้อยหน่อยแล้วไปรวมคะแนนอื่นๆอย่างนี้ฮะ
งั้นหลักเกณฑ์เก่าๆที่ท่านรัฐมนตรีสุชาติมองว่าดึกดำบรรพ์นี่เปลี่ยนใช่ไหมคะ
หลักเกณฑ์เก่าๆผมอยากให้เปลี่ยนคือหลักเกณฑ์มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วไปกดครูแล้วแล้วโทษทีอะครูในต่างจังหวัดเนี่ย คือผู้ว่าการจังหวัดจะใช้ครูทำนู่นทำนี่ทำมีงานอะไรครูไปทำหมดเลย
ค่ะ
แล้วแล้วมันเป็นหน้าที่ของครูที่ไหนอะ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ถ้าแบบนี้เปลี่ยนได้เรียบร้อยมีชาวต่างชาติมาสอนภาษาอังกฤษได้แล้วครูที่สอนภาษาอังกฤษที่เป็นครูคนไทยทำยังไงคะ
เขาเขาเขาก็ฝึกใครๆก็อยากพัฒนาตัวเองทั้งนั้นนะถูกไหมคือถ้าเขาพัฒนาตามพัฒนาได้ดีเป็นครูผู้ช่วยสอนอะไรต่างๆเขาก็จะจะดีขึ้นทุกคนอยากพัฒนาตัวเองทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนเรื่องของสมาร์ทการ์ดที่บอกว่าจะมีการเดินหน้า
สมาร์ทการ์ดนี่มันจะลิงก์กับโครงการกลอคือเรียนก่อนผ่อนที่หลังนะฮะ
ค่ะ
Income Contingency Loan
ค่ะ
ก็คือว่าเอาเอาให้บัตรเดบิตมาแล้วก็ไปซื้อของทางการศึกษาเนี่ยได้แล้วก็คิดบัญชีกันไว้พอเรียนจบมาแล้วได้เงินเดือนหมื่นหกขึ้นไปขึ้นมาคืน
ค่ะ ค่ะเห็นท่านรัฐมนตรีบอกว่า
แล้วก็จะไม่ไปฟ้องนะไม่ไปฟ้องโอ้โหปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พอเรียนจบปุ๊บไปฟ้องเลยเงินยังไม่พอกินอยู่เลย
ค่ะ
มันยืมรัฐบาลมาฟ้องเลยนี่ออกจากงานกลายเป็นคนไม่มีงานทำเพราะกลัวถูกฟ้องกลัวขึ้นศาลยิ่งไปกันใหญ่
ค่ะ ต้องยอมรับว่าหลายเรื่องหลายปัญหาหลายอย่างที่จะเดินหน้าแต่ท่านรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้กับผู้สื่อข่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอยู่ปีเดียวก็พอ
ผมว่าไม่ไม่ใช่อยู่ปีเดียวผมวางแผนไว้หนึ่งปีแล้วผมจะลงเมื่อพีคหนึ่งปีแล้วงานเนี่ยมันต้องออกทั้งหมดต้องออกภายในหกเดือน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเนี่ยผมตั้งใจเลยนะมาแก้คนก็บอกโอ้มันแก้อย่างงู้นแก้อย่างนี้ไม่ได้ก็แก้ไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณบางคนมีเป้าหมายส่วนตัวอะไรพวกนี้ทั้งหลาย
ค่ะ
ผมไม่มีเป้าหมายส่วนตัวผม ยึดหลักคุณธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะแก้แล้วผมก็ไม่กลัวว่าใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรเขียนมาผิดผมก็จะโทรไปต่อว่าให้
ค่ะ ค่ะปีปีหนึ่งก็ก็เอาอยู่นะคะแก้อยู่เอาอยู่แก้ปัญหาได้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผลงานน่าจะเสร็จในหกเดือนน่ะสักอาทิตย์หน้าเนี่ยนะไอ้ที่พูดไปทั้งหมดก็ต้องต้องไปเตรียมแผนไปทำกันหมดแล้วแหละครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี
แล้วนี่ผมสั่งนโยบายไปแล้วหมดแล้วนะฮะ
ค่ะเดินหน้าหมดแล้วนะคะ
นโยบายประมาณแค่นี้แหละ
ค่ะ
มีเล็กๆน้อยๆเข้ามา
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงหมดเวลาแล้วค่ะของฮาร์ดคอข่าววันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีมากค่ะเวลาน้อยนะคะ
อ่า แล้วทำไมเวลาน้อยจัง นั่นเลยครับ
ลาคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ